สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะเอาสูตร นี้ครับที่งวดที่แล้ว มันเข้าเก้าสาม จะเอาสูตรนี้มาคำนวณให้พี่ให้น้องได้ดูกันครับ เพราะว่าตามหลักแล้วไอ้ตัวนี้มันเป็นสิบล่าง เห็นไหมครับ หลังๆมา สิบล่างมันไม่มาครับ กลับมาเข้าสิบบนสองงวดแล้วครับสองงวดติดแล้วอยู่สิบบนหมดครับ และที่ผมเคยบอกว่าไอ้ห้าตัวเนี่ยมันจะมาเป็นเลขคู่ งวดที่แล้วก็เก้าสามงวดก่อนเก้าศูนย์ งวดนี้มันออกเลยหนึ่งหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดเห็นไหมครับนี่ก็หนึ่งเจ็ด แล้วข้างบน ออกอะไรครับเจ็ดเก้านี่ก็เจ็ดเก้า ก่อนหน้านั้นก็เข้า ล่างมาตลอดครับ สองงวดที่ผ่านมา ไปอยู่ข้างบนหมดครับ เก้าศูนย์ออกหกเก้าศูนย์เนี่ยมาเก้าศูนย์ห้าตัวเนี่ยมาคู่ แล้วงวดที่ผ่านมาออกอะไรครับเก้าสาม อันนี้ก็มีเก้าสาม ขึ้นข้างบนครับสูตรนี้ เลขมัน เคลื่อนไปแล้วครับ แต่มันก็ยังมาหลักสิบอยู่ ถ้าไม่สิบบนก็สิบล่าง จะอยู่อย่างนี้ครับสูตรนี้ อย่างงวดที่แล้วก็เข้า ห้าตัวเนี่ยมันจะมาคู่อยู่แล้วครับให้ท่านดูดูเลขห้าตัวด้วยครับเวลาดู ผมคำนวณไปแล้ว อย่าดูแต่ตรงนี้อย่างเดียวบางทีมันก็มาตัวเดียวบางทีมันก็มาสองตัว นะครับมาคำนวณงวดใหม่ครับ ว่าจะได้เลขอะไรงวดนี้ ก็เอา ดูครับผมคำนวณแบบนี้นะครับเอาเลขสองตัวเนี่ยบวกกันก่อนเลขท้ายสองตัวเนี่ย สี่บวกสองก็ได้หกเอาหกมาตั้งไว้ก่อนแล้วก็เอาสามตัวนี่บวกกันครับ เจ็ดบวกสามก็ได้ศูนย์ สามบวกสี่ก็ได้เจ็ดเท่ากับได้หก ศูนย์เจ็ดงวดนี้ เอาหกศูนย์เจ็ดมาตั้งครับ นี่ครับหกศูนย์เจ็ด แล้วก็บวกกันลงมาครับ หกบวกศูนย์ก็ได้หก ศูนย์บวกเจ็ดก็ได้เจ็ด หกบวกเจ็ดก็ได้สาม แล้วก็เอาหกบวกสามนะครับใช้เลขหกตัวเนี้ย บวกสามมันจะได้เก้า เก้าทีนี้เราก็ลดแต้มแล้วก็เพิ่มแต้มไปครับ ลดแต้มก็จะได้แปด เพิ่มก็จะได้เก้าแล้วก็ศูนย์ หนึ่ง สอง นี่ครับ เลขห้าตัว ถ้าเป็น จับออกมาจะเป็นสามตัวอย่างนี้ก็จะเป็นเลขข้ามเลขครับ ผมจะทำแบบนี้เป็นเลขข้ามเลข ก็จะได้เลขแปด เลขศูนย์เลขสอง นี่ครับ นี่ สามตัวนะจะมีหลักสิบอยู่ตัวหนึ่ง เพราะสองงวดมานี่มันขึ้นข้างบนหมดเลยครับเลข แล้วในนี้มันก็จะมาคู่ มีแน่นอนครับห้าตัวเนี่ยมาสองตัวแน่นอนไม่บนกับล่าง นี่ครับงวดนี้งวดที่สิบหก สิบหกทับหก ทับหกเจ็ด รอครับรอลุ้นดูว่า สามตัวเนี่ยมันจะเข้าอะไรอีก เนี่ยครับห้าตัวในนี้สามตัวในเนี่ยมีหลักสิบอยู่แล้ว ตัวหนึ่งบางทีก็มาสองตัวอย่างงวดที่แล้วก็เก้าสาม เห็นไหม อันนี้ก็มาเหมือนกัน อันนี้มาล่างตัวหนึ่งคือสอง สี่อยู่ข้างบนเท่ากับได้สี่สอง อันนี้ได้เก้าสาม นี่ครับ ท่านก็ลองเอาไปคำนวณดูได้ครับเนี่ยสูตรง่ายๆครับ ท่านเอาไปคำนวณเองได้เลยผมก็บอกสูตรเรียบร้อย แล้วก็ มันมีอีกสูตรหนึ่งสูตรหลักหน่วยบนนะครับมีคนถามมาบอกว่าคำนวณแบบไหน ช่วยคำนวณดูให้เขาหน่อยเขาจะไปคำนวณเองใครที่ ขอมาเนี่ยผมจะบอกให้ครับ อย่างงวดที่แล้วใช่ไหมที่ได้เก้าสาม ถ้าท่านมีใบตรวจ ท่านเอาไอ้เลข หกตัวบนนี่บวกกันก่อนครับเนี่ย บวกกันเป็นคู่เป็นคู่ไปครับจะได้เลขอยู่สามตัว อันนี้ศูนย์บวกสองบวกศูนย์ก็ได้สอง ห้าบวกหกก็ได้สิบเอ็ด เก้าบวกศูนย์ก็ได้เก้า ก็จะได้สามตัวคือสองหนึ่งเก้า สองหนึ่งเก้าแล้วก็ เราก็เอา สองหนึ่งเก้าตั้งไว้ข้างบน จะเป็นแบบนี้ครับเห็นไหม เนี่ย สองหนึ่งเก้าตั้งไว้ข้างบนแล้วก็ เอาเลขนี่ครับแปดแปดห้านี้เห็นไหมนี่ ตั้งถัดลงมาแล้วก็เอาสองตัวนี่บวกกันลงมาแบบนี้ นี่ครับ เห็นไหม เนี่ยบวกกันลงมาจะได้สามตัวตรงนี้ แล้วก็เอาสองตัวนี้มาบวกกัน เห็นไหมเก้าศูนย์ได้เก้าเก้าสี่ก็ได้สาม เก้าบวกสามได้สอง ลบแต้มหนึ่งบวกมาแต้มหนึ่งก็จะได้หนึ่งสองสาม แบบนี้ครับเนี่ยเหมือนงวดที่ผ่านมาเนี่ยที่ ที่คำนวณแบบนี้ครับ นี่ครับ บวกกันลงมาแบบนี้ สำหรับคลิปนี้ก็เอาสูตรนี้มาฝากแค่นี้ครับ ใครที่เข้ามาชมมาดูมาชมก็ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงครับอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนครับ ขอให้เฮงๆรวยๆทุกๆคนครับอย่า ข้ามโฆษณานะครับ ช่วยกรุณาดูโฆษณานิดหนึ่งครับ จะขอบพระคุณอย่างสูงเลยครับ